แต่เอาเป็นว่า สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันก็เป็นเรื่องหนึ่งที่ ให้ท่านผู้ชมได้เห็นนะครับว่า แม่น้ำสายนี้เนี่ยมีจุดร่วมกันเพราะว่าตรงจุดที่เราเรียกกันว่าสามเหลี่ยมทองคำที่ว่าเป็นพื้นที่ที่ใช้ประโยชน์ร่วมกันระหว่างประเทศไทยประเทศพม่าแล้วก็ประเทศลาวนะครับพอเข้าประเทศไทยตรงนั้นปุ๊บเนี่ยนะฮะก็ไหลมาเลยนะครับมาทางเชียงแสนเชียงรายเชียงของอย่างที่ว่ามีชาวบ้านประท้วงกันนะครับแล้วก็คงจะผ่านบริเวณหน้าผาแห่งหนึ่งด้วยซึ่งทุกวันนี้เราก็ยังมีปัญหากระทบกระทั่งกันระหว่างไทยลาวเพราะว่าคล้ายๆเขาพระวิหารนะครับ คือ กรณีผาใดเนี่ยนะครับทางการลาวเนี่ยก็อ้างว่าบนยอดผาหรือตอนบนของหน้าผาเนี่ยเป็นอาณาเขตของประเทศลาวเป็นเรื่องของการปักปันเขตแดนนะถ้าทางตีนผาเนี่ยเป็นของไทยนะแต่มันก็น่าแปลกนะครับเพราะว่าเวลาพื้นที่นี่มันมีการเว้ากันมาได้นะฮะเพราะจริงๆแล้วเวลาเขาดูพื้นแผ่นดินเนี่ยเขาต้องมองน้ำหนักตั้งฉาก90องศาขึ้นไปบนอวกาศนะแต่นี่ถ้าเป็นหน้าผาเนี่ยมันงุ้มมันเงาลงมาเนี่ยนะเราจะให้คนเราไปอยู่ตีนผาเนี่ยมันก็แปลกๆอยู่นะครับอย่างในภาพเนี่ยท่านก็คงจะพอมองเห็นนะครับเป็นแผนที่ดาวเทียมนะฮะมีดอนสาห้งนะฮะซึ่งเป็นหนึ่งใน8เขื่อนที่ขนาดใหญ่นะฮะอันนี้ถ่ายภาพให้เห็นตามขอบไล่ลงมานะมีดอนซาห้งซัมปอบ้านกุ้มนะฮะบ้านคุมอะไรต่างๆนะครับปากเลปากเบงนะฮะอันนี้จะเห็นได้ว่ามี โอกาสในการใช้เขื่อนเพื่อสร้างพลังน้ำได้กี่เมกะวัตต์อะไรท่านก็คงเห็นตัวเลขอยู่นะฮะมีตั้งแต่มากสุดนี่คือที่ซัมปอถึง 3,300 เมกะวัตต์และที่สำคัญก็คือเราซื้อไฟฟ้าลาวมาใช้ด้วยนะครับนี่ก็คือปัญหานะฮะแต่ว่าก็คงไม่ได้มีปัญหาอะไรใหญ่โตเพราะว่าเรื่องแบบนี้เนี่ยการไฟฟ้าภูมิภาคการไฟฟ้าฝ่ายผลิตก็เชื่อมโยงกันนะฮะการไฟฟ้าฝ่ายผลิตผลิตเสร็จขายให้การไฟฟ้าฝ่ายภูมิภาคฝ่ายภูมิภาคก็กระจายสายออกไปตามภูมิภาคต่างๆนะครับการไฟฟ้านครหลวงด้วยนะครับก็ซื้อจากการไฟฟ้าฝ่ายผลิตกันขึ้นมาแบบนี้ ถือได้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยนะฮะก็ผ่านหลายอาณาเขตหลายบริเวณนะครับไปถึงพม่าไปถึง ในกัมพูชาขึ้นมา สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นที่เป็นประเด็นปัญหาทุกวันนี้เนี่ยต้องยอมรับครับว่ามันเป็นเหมือนอย่างที่อัลกอร์อดีตรองประธานาธิบดีพูดไว้ นั่นก็คือเป็นความจริงที่ มักจะไม่ค่อยสะดวกจะมาพูดมาเจรจาเล่าสู่กันฟัง ที่เขามาสร้างเป็นหนังแล้วก็หนังเรื่องนี้เนี่ยได้รับรางวัลตุ๊กตาทอง Academy Award หรือว่ารางวัลออสการ์ของสหรัฐอเมริกาด้วยนั่นก็คือ The Inconvenient Truth นะฮะหรือพูดสั้นๆก็คือ Inconvenient Truth นะฮะเป็นความจริง Truth คือความจริง Inconvenient ก็คือความไม่สะดวกที่จะพูดที่จะเล่าสู่กันฟังเพราะว่าหนึ่งก็คือพูดไม่ออกบอกไม่ถูกหรือพูดแล้วอาจจะกระทบกระเทือนคนรู้ใจพูดแล้วอาจจะกระทบกระเทือนกับผลประโยชน์ของตัวเองนะฮะนั่นก็คือสิ่งที่เขาเรียกกันว่า The Inconvenient Truth หรือว่าคำพูดที่ไม่สะดวกจะพูดแต่ว่าอัลกอร์ก็ทำเรื่องนี้ออกมากระจ่างชัดมากจนกระทั่งทุกคนก็ เห็นว่าเรื่องที่อัลกอร์พูดนั้นเป็นเรื่องที่มีความจริงนั่นก็คือปัญหาสภาวะโลกร้อนนั่นเองนะฮะซึ่งสร้างปัญหาใหญ่โตมโหฬารแล้วทุกวันนี้ปัญหาในแม่น้ำโขงที่เกิดขึ้นเนี่ย ก็เป็นเรื่องหนึ่งนะที่มีที่มาหรือปัจจัยสำคัญมาจากภาวะโลกร้อนด้วยเหมือนกันนะครับซึ่งโลกร้อนที่เกิดขึ้นเนี่ยเห็นได้ชัดโดยเฉพาะในแถบขั้วโลกเหนือทุกวันนี้เนี่ยมีนักสำรวจซึ่งเมื่อเร็วๆนี้มีอาจารย์ที่มหาวิทยาลัยผมนะฮะคือที่จุฬาคนหนึ่งด้วยนะครับลงไปสำรวจขั้วโลกใต้ครับไปกับนักสำรวจชาวญี่ปุ่น นะฮะก็ไปสำรวจดูสภาวะต่างๆดูถึงพันธุ์พืชพันธุ์ไม้ใหม่ๆไปทำการทดลองที่นั่นนะไปดูการละลายของน้ำแข็งนะฮะขั้วโลกเหนือขั้วโลกใต้ก็ร้อนก็หนาวเหมือนกันนะครับแต่ว่า North Pole เนี่ยจะค่อนข้างหนาวมากแล้วก็ มีความเชื่อกันว่านะซานตาคลอสเนี่ยนะครับก็จะอยู่ที่ North Pole นะฮะเวลาขี่กวางเรนเดียร์มาในช่วงวันคริสต์มาสมาแจกของขวัญเด็กเนี่ยนะมีโรงงานตุ๊กตา มีโรงงานผลิตของเล่นอยู่ที่นั่น นะอันนี้ก็เป็นความเชื่อแต่ว่า Inconvenient Truth ที่เอามาฉายให้ดูเนี่ยจะเห็นได้เลยนะครับว่าน้ำแข็งเนี่ย เขาถ่ายภาพเอ็กซเรย์มาจากดาวเทียมลงมาให้เห็นเลยนะครับว่าเมื่อขั้วโลกเหนือประมาณสัก 40-50 ปีที่แล้ว 30 ปีที่แล้วจนกระทั่งปัจจุบันเนี่ยมันมีความต่างกันขนาดไหนนะน้ำแข็งนี่หายไปเห็นแบบเรียกว่าเว้าจนกระทั่งน่ากลัวเลยครับผืนแผ่นดินที่เป็นน้ำแข็งเนี่ยหายไปเป็นจำนวนมากแล้วก็นี่อาจจะเป็นที่มาของเหตุการณ์หลายๆเหตุการณ์ที่เป็นเหตุการณ์ผิดปกติเพราะว่ามนุษย์เราเมื่อก่อนนี้เราก็โทษเรื่องของการทำป่าไม้การตัดไม้ทำลายป่า วันหนึ่งเราก็โทษเรื่องอื่นอีกนะฮะนอกจากการตัดไม้ทำลายป่าแล้วเราก็ไปโทษเรื่องของอุตสาหกรรมโดยเฉพาะอุตสาหกรรมหนัก ประเทศที่เป็นประเทศซึ่งสร้างความเดือดร้อนให้กับธรรมชาติมากที่สุดเนี่ยกลายเป็นประเทศมหาอำนาจไม่ว่าจะเป็นจีนไม่ว่าจะเป็นสหรัฐอเมริกาซึ่งสหรัฐอเมริกาเนี่ยโดยเฉพาะโรงงานอุตสาหกรรมขนาดใหญ่โรงงานรถยนต์โรงงานอุตสาหกรรมเหล็กโรงงานผลิต อะไรต่างๆที่ปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ออกมานะครับก๊าซพวกนี้เวลาลอยตัวอยู่ในชั้นบรรยากาศเนี่ยมันจะเกิดสิ่งที่เราเรียกว่าภาวะเรือนกระจก นะภาวะเรือนกระจกนี่มันคือจะไปสะสมความร้อนนะมันจะไปสะสมความร้อนอมความร้อนไว้ นะฮะแล้วก็ไปกั้นสภาพ เรียกว่าโอโซนชั้นโอโซนอะไรต่างๆภาวะเรือนกระจกดังกล่าวเนี่ยก็เลยทำให้น้ำแข็งขั้วโลกละลายแล้วหลายคนก็บอกว่าภาวะแผ่นดินไหวอาจจะไม่เกี่ยวนักนะครับมันเป็นเรื่องของความร้อนภายในเปลือกโลกแต่ก็ต้องยอมรับครับว่าเมื่อโลกมันร้อนเนี่ยเปลือกโลกก็ต้องย่อมร้อนมากขึ้นด้วยแกนกลางโลกก็ต้องร้อนมากขึ้นด้วยแล้วที่สำคัญก็คือพอโลกร้อนแบบนี้เนี่ยก็เลยทำให้ ระดับน้ำนะน้ำขึ้นน้ำลงกระแสเมื่อก่อนนี้ผมท่องสมัยเด็กๆนะครับกระแสน้ำอุ่นก๊าซสตรีมกระแสน้ำเย็นอะไรต่างๆเนี่ยไหลมารวมกันนะครับมีปลาแอร์ลิงมีปลาอะไรต่างๆแซลมอนต่างๆเนี่ยนะครับเป็นเรื่องที่นี่ครับเป็นภาพตัวอย่างจากภาพยนตร์เรื่อง The Inconvenient Truth นะครับก็เป็นฉากหนึ่งในภาพยนตร์ ซึ่ง อาจจะไม่ใช่นะครับประธานโทษอาจจะเป็น 2012 หรือเปล่านะฮะผมอาจจะเข้าใจผิดเพราะว่าไม่ได้ชมภาพยนตร์มานานพอสมควรแล้วพอได้เห็นว่าสกอตต์เบิร์นส์เนี่ยก็เลยเดาว่าอาจจะเป็น 2012 ซึ่งเป็น สิ่งที่เขามองว่าแต่อันนี้อัลกอร์แน่นอนครับ อัลกอร์นี่ได้ออกมาเป็นคนรณรงค์เรื่องนี้นะน่าจะใช่ครับคิดว่าไม่ผิดเรื่องนะอัลกอร์ก็คว้ารางวัลตุ๊กตาทองจริงๆแล้วเนี่ยพูดเป็นเกร็ดความรู้นิดหนึ่งว่าอัลกอร์เนี่ยน่าจะใช้ประโยชน์ตรงนี้ในการลงสมัครรับเลือกตั้งเป็นประธานาธิบดีอีกครั้งหนึ่งก็ได้แต่เขาอาจจะเบื่อนะฮะถ้าลงอีกครั้งหนึ่งเนี่ยเชื่อว่าคนอเมริกันเลือกแน่นอนประธานาธิบดีของอเมริกันเนี่ยคงจะไม่ได้ชื่อว่า บารักโอบามาอย่างแน่นอนนะครับ แต่เอาเป็นว่าปรากฏการณ์ The Inconvenient Truth ที่พูดถึงเนี่ยนะฮะเป็นปรากฏการณ์โลกร้อนที่สร้างปัญหานะฮะแล้วก็ส่งผลกระทบทั้งสึนามิทั้งปัญหาความแห้งแล้งในทุกภูมิภาครวมไปถึงลุ่มแม่น้ำโขงด้วยซึ่งเวลาที่เหลืออยู่เนี่ยก็คงจะอธิบายความอะไรมากไปกว่านี้ได้ยากนะครับก็เพียงแต่ ให้ท่านทั้งหลายได้รับทราบกันว่านับจากนี้ต่อไปเนี่ยนะฮะเราคงจะต้องอาศัยความสัมพันธไมตรีร่วมกันดูแลรักษาภูมิภาคแถบนี้แล้วก็สร้างลุ่มแม่น้ำโขงให้เป็นแม่น้ำของนานาชาติที่ทุกคนจะต้องร่วมกันดูแลรักษาวันนี้ลาไปก่อนครับแล้วพบกันใหม่โอกาสต่อไปวันนี้สวัสดีครับ